สถานีรถไฟนะทุกคน มีอาหารอย่างน้อยอยู่สองข้างทางนี่ไปซื้อข้าวกันก่อนทุกคน ยังไม่ได้กินข้าวเช้าทุกคน ซื้อข้าวไปกิน โอ้ ซื้อข้าวซื้อข้าว โอ้ซื้อข้าว
เราอยากบ่เนาะ
ข้าว ข้าวห้าพัน
ก็
อันนี้มันซีดมาอย่างงัว
สิ้นสวรรค์เออสิ้น
ตอนเท่าไหร่
ตัวนั้นว่าแปดพันสองสิบห้า
นี่ก็แปด
อืม
นี่เด้
สิบพัน
โอ้ เอาอันนี้
แต่ว่าอะไรสิบสามพัน
ตอนเดียว อันนี้
ส้มบ่
ส้มปลาเท่าไหร่
ส้มหกพัน
ปลาหมู
ตัวนี้เป็นป่าเลยปลาตอง ชิ้นหมูครับเบอ แปดไปแล้วขอยก็กินเมื่อกี้ หก
เป็นจะพัน
หกกับแปด สิบสี่กับห้าเป็นสิบเก้าค่ะ
เจียวในถุงเท่าไหร่
เออเอา
โอ้เจียวเลย
เอาสามพันน้ำเลย
โอเค
ปกติก็ขายสามพันรู้ไทย
เข้าใจ
ใจ
นี่
มาซื้อเพิ่มหรอ
ข้าวจี่ หมูปาเต้เนาะ
เต้บอก
ข้าวจี่
ขนมปัง
ขนมปัง ถุงเท่าไหร่นี่
สิบห้า มีสิบบาท
โอ้โห ไปซื้อข้าวกันนะทุกคน ซื้อข้าวไปกิน โอ้ ประมาณนี้ทุกคน ก็ถือว่า บ่แพงเนาะปานใดเนาะทุกคน อาหารการกินอยู่ในเขตนี้ คือเขาเจ้าขายอยู่ เขตตลาดนอกเนาะ คือเดียวเลย เดี๋ยวออกไปนี่เนาะเฮาสิไปเบิ่งอัน พาทุกคนเบิ่งอัน <coughs> ป้ายประตูประตูโค้งทางเข้านะทุกคนที่เพิ่นเฮ็ดใหม่เนาะเป็นสัญลักษณ์อ่าของแคนลาวบ่แม่นหยังประมาณนี้แหละทุกคนเพิ่นเฮ็ดใส่สองข้างเนาะบ่อนทางออก แต่ว่าเฮาเมื่อเฮาเข้ามานี่ประตูทางออกนี่เพิ่นใส่อันนั้นแล้วเด้อทุกคนเพิ่นใส่อ่าไฟแดงแล้วเนาะแต่ก่อนบ่มีไฟแดงทุกคนนี่ประตูโค้งประมาณนี้ทุกคนดินี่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 เนาะเป็นเสาแคนแบบนี้เนาะสองข้างทางข้างหน้าเฮานี่ใส่ไฟแดงแล้วนี่แต่ก่อนบ่ได้มีไฟแดงเนาะทุกคนอันนี้บรรยากาศทางออกเนาะมีรถสัญจรไปมาหลายอยู่ทุกคนอืมเราเคยถ่ายให้ทุกท่านได้เบิ่งหลายเทื่อแล้วเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนเนาะขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมทุกคนเนาะผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำบรรดาท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามช่องของเราทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปต่อไปเนาะโอ้เขาเจ้าดำนาอยู่ข้างหน้าเรานี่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 เขาเจ้าดำนาดินี่กาดำนาเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ทุกคนขอบใจที่ติดตามรับชมเนาะแล้วพบกันใหม่สบายดี